Channel 9 Tarot Payakon by kru.A ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ ชีวิตคู่ที่มีความสุข ชีวิตการแต่งงานที่สมหวังอยู่กันไปแบบยาวๆนะคะ ยืดยาวจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร เป็นคู่ชีวิตกัน ดูแลกันไปจนแก่เฒ่า นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความต้องการความปรารถนาของคนทั้งหลายค่ะ วันนี้นะคะจะมาดูลายมือนะคะ ว่าเส้นอะไรที่จะมา เป็นสิ่งที่จะช่วยการันตีนะคะว่าชีวิตคู่จะมีความสุขค่ะ จะแบ่งออกเป็นสองฝั่งนะคะ เพื่อให้เกิดความ ชัดเจนนะคะ ที่แตกต่างระหว่างชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะ กับชีวิตคู่ที่ไม่มีความสุข มีแต่เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราจะดูที่เนินสุขนะคะ เนินสุขก็คือใต้ฐานนิ้วโป้งค่ะ ถ้าเนินนี้อิ่มเต็มสวยได้รูปนะคะ มีน้ำมีนวล มีเลือดฝาด สีชมพูระเรื่อ หรือว่าสีแดงระเรื่อนะคะ ก็จะบ่งบอกว่าชีวิตจะมีความสุขนะคะ ครอบครัวมีความสุข และถ้ามีสัญลักษณ์ดาวเกิดขึ้น นะคะ ก็จะเป็นตัว ชี้อีกหนึ่งนะคะ ตัวชี้วัดว่าจะพบกับความสุข เพราะดาวคือความสุข ดาวคือความเจิดจำรัส ดาวคือความโรแมนติกนะคะ การดูแล caring ซึ่งกันและกัน และบริเวณใต้ข้อ นิ้วโป้งนะคะ ข้อแรกเนี่ย มีเส้นที่ ไม่ขาดนะคะ ใต้นิ้วโป้งมีเส้นที่คมชัด สมบูรณ์ ไม่ขาด ไม่มีโซ่ ไม่มีเกาะนะคะ ไม่มีอะไรที่เป็นอุปสรรค ก็จะยิ่ง ชัดเลยว่า ครอบครัวจะมีความสุข ครอบครัวช่วยเหลือดูแลกันนะคะ เทคแคร์ดูแลกัน ได้เป็นอย่างดี ประกอบกับมีเส้น แบบนี้เรียกว่าเส้นอุปถัมภ์ค่ะนะคะ ได้คู่ครอง ได้ภรรยาอุปถัมภ์ ได้สามีอุปถัมภ์นะคะ หรือครอบครัวอุปถัมภ์ทำให้ชีวิตคู่ชีวิตรักมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ และใครที่ได้ดาวเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวบอกได้อยู่อย่างหนึ่งนะคะ ว่าจะได้คู่ครองที่เป็นคนสวย ได้เป็นคนหล่อนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีนะคะ แต่ถ้าเป็นลักษณะของ ชีวิต คู่ที่ ไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะต้องเกิดลักษณะของการที่เป็นตะข่าย ตะแกรงแบบนี้นะคะ นี่คืออุปสรรค สัญลักษณ์แห่งอุปสรรคนะคะ ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวไม่มีความสุขค่ะนะคะ แล้วบริเวณเส้นต่อเนี่ยก็เป็นลักษณะของเป็นลูกโซ่นะคะ หรือว่าจะมีเกาะ แล้วก็เส้น อุปถัมภ์นะคะ ขาดหรือว่ามีเกาะเกิดขึ้นนะคะ ลักษณะแบบนี้จะบ่งบอกว่าชีวิตคู่ชีวิตครอบครัวจะพบแต่อุปสรรค พบแต่ความทุกข์เศร้าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน เป็นประเภทที่เจ้ากรรมนายเวรนะคะ ที่เบียดเบียนซึ่งกันและกันค่ะ เส้นวาสนานะคะ ที่มีเส้นค้ำมาจากเส้นอุปถัมภ์แบบนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ค่ะ แห่งชีวิตคู่ที่มีความสุขนะคะ ได้คู่ครองคนรักมาอุปถัมภ์ค้ำชู ให้ชีวิตมีวาสนา ให้ชีวิตมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าชีวิตคู่ที่ไม่มีความสุขนะคะ บนเนินอังคารต่ำนะคะ บริเวณนี้มีเส้นพุ่งมาตัดกับเส้นใจนะคะ ตรงนี้คือเส้นหัวใจ ลักษณะแบบนี้คือชีวิตคู่ที่แตกร้าวนะคะ หัวรุนแรงไม่ยอมกัน ขัดแย้ง ทะเลาะกันอยู่บ่อยๆค่ะ ทำให้ชีวิตคู่ชีวิตครอบครัว ไม่มีความสุข เส้นหัวใจที่คมชัดสวย แล้วก็มีเส้นพุ่งขึ้นไปยังเนินพฤหัสหรือว่าเนินเสาร์นะคะ แล้วก็มีเส้นแยกออกมาขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้ ลักษณะพุ่งขึ้น คือชีวิตคู่ที่เจริญรุ่งเรืองมีความสุขนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเส้นใจนั้นมีเส้นตัดเยอะแยะนะคะ แล้วก็มี จุดดำๆหรือว่าเกาะหรือว่าโซ่ต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะแบบนี้ เส้นใจไม่สวยแบบนี้ ชีวิตคู่จะพบแต่อุปสรรคปัญหานะคะ ติดขัดเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ทำให้ต้องเลิกลาในที่สุดค่ะ มีสัญลักษณ์กากบาทอยู่บนเนิน ศุกร์และก็อยู่บนเนินพฤหัสนะคะ ประกอบกับมีเส้นแต่งงานที่ตรงนะคะ ลักษณะแบบนี้คือ เจ้าของมือจะมีชีวิตคู่ที่มีความสุขค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่มีเส้นแต่งงานโค้งลงไปติดกับเส้นใจ หรือโค้งลงนะคะ ตัดลงมา กับเส้นใจ อันนี้คือลักษณะของชีวิตคู่ที่ไม่มีความสุขนะคะ แยกกันอยู่หรือว่าเลิกล้างกันในที่สุดค่ะ ถ้ามีเส้นอาทิตย์ขึ้นตรงไปนะคะและมีเส้นแต่งงานที่พุ่งไปชนกับเส้นอาทิตย์นะคะ จะมีชีวิตคู่ที่เจริญรุ่งเรืองค่ะ ได้แต่งงานกับคนร่ำรวยหรือว่าคนที่ดีที่แต่งแล้วชีวิตจะดีขึ้น เหมือนยกระดับยกฐานะให้ดีขึ้นกว่า ก่อนแต่งงานนะคะ แต่ถ้าว่าเนินจันทร์มีไฟดำเกิดขึ้นนะคะ จะบ่งบอกว่าชีวิตคู่ชีวิตแต่งงานนั้นจะพบแต่ความทุกข์ใจนะคะ เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีความสุขค่ะ หากมีเส้นวาสนาขึ้นไปแล้วก็ไป ชนกับเส้นใจแล้วก็มีเส้นค้ำจากเนินจันทร์นะคะ ลักษณะแบบนี้ชีวิตคู่จะมีแต่ความสุขนะคะ อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่าเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า ชีวิตคู่ที่ไม่มีความสุขนะคะ เส้นแต่งงานขาด นะคะ เส้นแต่งงานมีเกาะเกิดขึ้น เส้นแต่งงานมีกากบาท มาทับนะคะ ลักษณะแบบนี้จะส่งผลให้ชีวิตแต่งงานพบแต่ความผิดหวังนะคะ เต็มไปด้วยความทุกข์และสุดท้ายก็ต้องหย่าร้างกันค่ะ ฝากกดติดตามให้กำลังใจ Channel 9 Tarot พยากรณ์ by kru.A ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจจัดทำคอนเทนต์คลิปดีๆ มาฝากทุกคนกันอีกในทุกๆวันค่ะ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจกันหรือมาแชร์ประสบการณ์กัน ก็จะขอบพระคุณมากๆค่ะ